อะผมมีหอมไหม ดมสิ ป๊าป๊า
หอมค่ะ
อ่ะชมพู ผมแม่หอมไหมดมสิ ดมดมหัวนี่
เจ๊หันไปตึ๊กตึ๊ก
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับช่องแม่ชอบรีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แม่นิวก็จะมารีวิวเกี่ยวกับงานผมนะ เห็นไหมดูจาก การแต่งตัวแล้วนะคะ เหมือนจะไปอาบน้ำอีกแล้วนะคะ แม่นิวจะมาอาบน้ำโชว์อีกแล้วไม่ใช่นะคะ วันนี้แม่นิวจะไปสระผมเนาะ ก็คือแม่นิวอ่ะก็ไปเดินเซเว่นนะคะ แล้วก็มาเจอน้ำหอม เอ้ยไม่ใช่ ไปเจอแชมพูนะคะ ที่เขาเคลมว่ามันทำให้ผมหอมก็คือตัวนี้นี่เองนะคะ Rejoice perfume collection นะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะมีอยู่ 3 กลิ่นนะ ทุกคน แต่วันนี้แม่นิวจะเลือกกลิ่นนี้มานะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นกลิ่นลิลลี่นะคะ กลิ่นดอกลิลลี่ที่ถูกสร้างสรรค์โดยผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำหอม โอ้โห อลังเวอร์ เพื่อป้องกันผมจากรังแคและให้ผมหอมและนุ่มสลวยเนาะ คนเคยเป็นไหม เวลาเราสระผมแล้วแบบผมก็หอมได้แค่วันเดียววันต่อไปก็เหม็นแล้ววะทุกคน เดี๋ยวแม่นิวจะมารีวิวตัวนี้ให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ นะคะ เขาบอกว่าหนึ่งครั้งของการสระเนี่ยสามารถดมได้ถึง 3 กลิ่นนะ ทุกคนงงไหมก็คือเวลาเราเปิดปุ๊บนะ เวลาเราเปิดขวดจะได้อีกกลิ่นหนึ่งนะคะ แล้วเวลาเราสระจะได้อีกกลิ่นหนึ่งนะคะ แล้วก็หลังสระ เป็นกลิ่นท้ายก็จะได้อีกกลิ่นหนึ่งอ่ะทุกคนนะ ซึ่งตัวนี้นะคะกลิ่นแรกของเขานะคะจะเป็น เบอร์กามอต marine และอัลดีไฮด์เนาะ ตัวนี้คือกลิ่นแรกที่เราได้กลิ่นนี่แหละนะทุกคน แล้วก็กลิ่นหลักของเขาคือดอกลิลลี่แห่งหุบเขานะคะ ดอกลาเวนเดอร์และดอกพีโอนี่นะคะ ส่วนกลิ่นสุดท้ายของเขาเป็นกลิ่นพลัม กลิ่น wood และมัสนะ ตัวนี้ก็ไม่รู้ต้องไปลองดูนะคะว่าเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวแม่นิวไปสระผมให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมารีวิวกันว่าเป็นยังไงบ้างนะทุกคน โอเคนะคะ แล้วเจอกันค่ะ เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่แม่นิวได้ไปลองใช้แชมพูกับครีมนวดเจ้าตัวนี้นะคะ Rejoice Perfume Collection นะคะ ความรู้สึกแรกนะที่แม่นิวได้ลองใช้เลยคือกลิ่นมันหอม หอมคนละแบบในแต่ละขั้นตอนจริงๆนะทุกคน คือตามที่เขาเคลมมานะคะ อันนี้คือหอมจริงนะคะ แล้วก็คือหอมแรกอาจจะเป็นหอมจากที่เราเปิดฝาใช่ไหม แล้วหอมที่สองคือหอมตอนที่เราแบบหอมตอนที่เราสระผมนะคะ แล้วหอมตอนที่สามก็จะเป็นเหมือนกับว่า ตอนช่วงที่เราล้างแล้วก็ช่วงเนี่ยช่วงที่แบบเรามาเช็ดแห้งแล้วก็หวีนะคะ ก็ สำหรับแม่นิวนะแม่นิวคิดว่า แชมพูตัวนี้เขาเคลมมาเรื่องของความหอมเนาะแต่เรื่องความนุ่มอะไรอย่างนี้ก็ยังสำหรับแม่นิวยังไม่เท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าผมแม่นิวหนาด้วยอาจจะทำให้ จะพูดว่าไงอ่ะอาจจะทำให้การบำรุงอ่ะมันล้ำลึกได้ยากเหมือนกันเนาะทุกคนแต่เรื่องความหอมแม่นิวก็อาจจะต้องให้เขาอยู่ก็สำหรับตัวนี้นะคะก็ซื้อมาในราคา39 บาทนะทุกคนที่เซเว่นตอนนี้มีโปรโมชั่นกับเซเว่นด้วยนะคะได้สแตมป์3บาท10ดวงนะคะแล้วก็1บาทประมาณน่าจะ2ดวงนี่แหละทุกคนก็ลองไปหามาใช้ดูกันนะคะสำหรับส่วนตัวแม่นิวแล้วนะคะแม่นิวจะไปเอาอีก2กลิ่นมาใช้แน่นอนเพราะว่าหอมมากๆเลยนะคะทุกคนเรื่องของการบำรุงล้ำลึกเนี่ยแนะนำว่าให้ไปใช้พวกเซรั่มอะไรแบบนี้จะดีกว่าเนาะส่วนตัวนี้เขาก็คือเขาเคลมเรื่องของน้ำหอมเนาะเพราะว่าเขาเป็นคอลเลกชันเป็น perfume collection นะคะก็สำหรับรีวิวนี้นะคะแม่นิวก็มารีวิวเพียงเท่านี้แหละทุกคนนะคะถ้าชอบหรือยังไงนะคะก็ลองไปหาซื้อกันมาได้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะคลิปนี้นะคะหรืออยากให้แม่นิวทำรีวิวอะไรนะคะก็คอมเมนต์ลงมาที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่นิวด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าแม่นิวจะมาชอบรีวิวอะไรอีกนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย